อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาบ้าน มารับลมร้อน หาแนวอันนี้ก่อน มันท้องดุดัดดุดัด ใครเสียบปลั๊กไฟวะ สิพาไปเที่ยวทุ่งนา แบบแดดร้อนๆ จับกล้องพี่น้อง สวัสดีค่ะ พาไปทุ่งนา รับลมร้อน ไปดูต้นมะม่วง อย่างฮ้อนเลยพี่น้อง กล้องก็จะสั่น อันนี้ต้นแคป่า ต้นแคป่า ต้นข้างบ้าน แต่ว่าตอนนี้ดอกมันวายแล้ว เป็นบรรยากาศ ร้อนมากๆ โดนๆ ได้เที่ย โดนๆ ได้เที่ย อันนี้ก็หน่อไม้ แต่ว่าบ่ทันมีต้น อันนี้พี่น้อง มันแล้งพี่น้อง มันแล้งมาก สิพาไปนาพี่สาว แต่ว่าก่อนสิไปฮอดก็สิไปเบิ่งต้นมะม่วงก่อน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาแล้วก็กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ๊ะ แดดฮ้อนคัก ต้นมัน ต้นมันยืนตาย โอ้ เขียวแฮงว่ะ ใส่ปุ๋ยได้ มันพี่สาว อุ้ย แดดพี่น้องเอ้ย มันข่อยไปเสีย ข่อยก็บ่เอาดอกเด้อ ปลามัน ปลามันยาย มันพี่สาว อุ้ย ดินทรายถืกแดดไหม หันเถอะวะ เบิ่งต้นบักกัน ม่วง ม่วงที่ปลูกไว้จ้ะ หลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าปีนี้มันสิเป็นหน่วยบ่ จะไปกินส้ม อู้ ตรงนี้น่าเย็นมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่ต้นค้อนะเนี่ย ค้อพันปี ตั้งแต่แม่น้องมายด์ใหญ่ขึ้นมา เกิดมาก็เห็นต้นค้อต้นนี้พี่น้อง จนป่านนี้ล่ะ แม่น้องมายด์อายุ 40 กว่าปีแล้ว ก็เป็น 100 ปีแล้วบัดนี้ ต้นค้อ 100 ปี ดูซิว่ามีลูกหรือเปล่า โอ้ แดด ไหนอะ ดกอยู่จ้ะ มีแต่มดแดง อันนี้อะไรนะ มะม่วงแก้วขมิ้น ม่วงแก้วขมิ้น ปลูกไว้กินนะพี่น้อง ปลูกไว้กินข้างสระ โอ้ สระแม่น้องมายด์แม่ โอ้ ว่าเจ้าของต้นมะม่วง แม่ โอ้ ไหลเอาให้ ม่วงม่วงเลย โอ้ย อันนั้น มดแดง โอ้ย จะกัดกูนะ เสียงยังไง โอ้ย มันเข้าฮังแล้วพี่น้องเอ้ย เอาก่อน ก็ไม่ติด เอาสองไม้ก็พอ โอ้ย หมด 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 ตาย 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 มันเข้าฮังเก่าแล้วมั้ง มันยังไม่แก่จัด ต้องรออีกหน่อย นี่สระยาย สระพี่สาวแม่ ใส่พี่น้องม่วง สองหน่วย กินส้ม ไปกินส้มเถียงนาพี่สาว นี่เถียงป้า เถียงยาย ต้นหอมค้อ โอ้ย แบบ เย็นอะ ทำไมยายไม่มาอยู่ตรงนี้วะ อยู่นั่นร้อนมากเลย พี่น้องน้อง โอ้ เย็น มดกัด จัดการมดก่อน งามเลย ก็เป็นขาสูง นี่เขาไปหาฮังมันเดี๋ยวบุญ ทำไมยายไปอยู่ในบ้านวะ ทำไมยายไม่ออกไปข้างนอกอะ ข้างนอกเย็นมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่สิปลูกบักม่วง ปลูกมะนาว มะนาวแล้วตอนนี้แพงนะคะ มะนาว ลูกเท่านี้ก็ 3 บาทนะคะ นี่ต้นแคปลา แคตะปา อุ้ย นั่งฮ้อน นั่งเห็นทาง ดินทรายยางฮ้อนแล้วเด้นะ อุ้ย มาเข้าป่าเข้าดงพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มาเที่ยวป่าปะทะความร้อนจ้ะ อันนี้ผักติ้วจ้ะ นี่ต้นผักติ้ว ป้าอ้อย พี่สาว ป้าอ้อยนาพี่สาว นี่ก็จะ พี่น้องเขาจะติดกันนะพี่น้อง นี่ โอ้ โอ้ มด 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 เนี่ย พี่น้อง ลูกของยายทวดก็สิติดกัน อันนี้สระของป้าอีกคนหนึ่ง พี่สาวใหญ่ของแม่ ธรรมชาติบ้านเฮาก็จะเป็นจั่งซี้พี่น้อง ก็จะเอางัวมา โอ้ เสียงัวมาไว้นี่ นี่ก็สระ สระ แต่ว่ามีแหนจั่งซี้ ปลาบ่ค่อยมีดอก สมัยแต่กี้บ่มีเลย แหนหนาๆ นี่ มีคนเฝ้า มีคนเบิ่งเนาะ นี่มันก็พากันเสียหมดแล้ว ตายหมดแล้วก็เลยฮก มีแต่นาพี่นาน้องจ้ะ งัว อันคือมีหม่องเลี้ยงดีแต่จ้างัวแหม เซาบ่นี่ เซาบ่นี่ ผู้อันนี้ ให้เซาที่เลี้ยงงัวบ่เนี่ย มาเก็บค่าเซาที่ โอ้ย หมานี่ก็ได้ เนี่ย
มันคือคอมเมนต์บ่ได้ว่าจอย
ทำไมไม่เปิดคอมเมนต์เหรอ
เขาไปห้องสองห้องคอมเมนต์แล้วเขาจะไป
บอกให้สับตะไคร้ บ่มี มีแต่ไข่
โอ้ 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 มดแดงกัดหอย
บ่มีมือเก่า
ว่า
ม่วง ม่วง
กินกับไม้
โอ้ เป็นลักม่วงกัน
ลักม่วงน้องมาพี่น้อง ลักม่วงน้องมา น้องก็นำมาพ้ออยู่เนี่ย อุตส่าห์มาเที่ยงกินเถียงนา มันก็ยังนำมาพ้ออยู่
มดไหม มดย่างหลายเด้
จ้า เขาเห็นเนี่ย เขาเห็นจ้า
ต้นม่วง
บ่มีไข่
บ่รู้แล้ว พากันกินแล้วบ่
กินแล้ว กินออกเบิ่งหั่น โอ้ คือบ่มากินนำกัน
คือบ่
แล้วมันหาบ่พ้อ หาคอมเมนต์ดีกว่า กดบ่ให้มัน แล้วสิว่าผีเด้อ หาเวียนบ่เข้า
ของป้ายังบ่ขึ้นเลย มันหันทุกเที่ยคือจังมันขึ้นอยู่
ขึ้นจังซี่
ของป้าก็บ่เห็นขึ้น
กดติดตามอยู่หรือมันเป็นแบบใด มาหาวิธีออกมา
แก้วขมิ้น น้ำดอกไม้มันสุก
ทุกคนหน่อยว่าไปอันนั้น
เก็บไปบ่ม
แม่นน่ะสุก โอ้ย
มันบ่ทันได้บ่มดอก
เก็บให้มัน 3 มื้อมันสิเริ่มหวานพอดี 3
บ่ มันทันได้แก่จัด
มันเก็บไปก็มันดีได้ไง แกงไหนจับ มันจับได้เขาถึงงอมหรอก
แก่จัด โอ้ แดดนะ แดดอีพ่ออีแม่
ต้องการนั่งเปรย์ไหม บัวก็บ้านในจอยเขาบอกว่า
เอา คือมีบัวน้อย
เอาไปม้วนเสีย บัวนี้มันตายน้ำมัน
มันบัวน้อย บัวพันธุ์ที่เนี่ยนะ
บัววิชัย
บัววิชัยดาทองงอนบ่
อุ้ย มันได้ทั้งวันหนึ่งไหน
โอ้ สิบพริกหวานๆ พริกสุกก็ต้องหวานเด้
คือต้นบักค้อเย็นดีเด้ เราคือบ่มานอนนี่บ่ยายน่ะ
อ๋อ ก็อยู่วังหลานมานี่ล่ะ ถ้าเอาเข้าไป
ก็นอนอยู่
รัฐก็ส่วนหลานตัวละ
บ่ ก็เข้าไปเป็นสองมื้อนี่ล่ะ สามมื้อ
มันนอนอยู่ห่มขอผู้เดียว เสียง
มันเย็นเด้
เย็น เย็นอยู่ มันแห่งต้องเฮ็ดเตียงนอนดีๆ
แต่ว่าเขามีเงินเขาสิเก็บเงินซื้อเตียงมัน 2,500 อยู่นี่
แป้นเฮานี่ล่ะไปตีเอา
มันไม่มีแป้น
แป้นไม่มี
แต่เอาให้ไปให้อาจารย์ส่งเงินมาซื้ออันนั้นเด้ ซื้อเถียงนา อันกระต๊อบฤาษีน้อย
กระต๊อบเขาซื้อให้เรามานั่งเสิร์ฟเย็น เรายังเป็นหม่อง
อ้าย เย็น ไม่ก็เป็นแต่เว้าพื้นคนดีๆ เลย
แล้วพ่อหมู่เนาะ สองคนเว้าบ่ม่วน สามคนสี่คนพู้นแหล้ว
สิบ่โดนกูอยู่ กูสิตดใส่จักบาด
พูดไม่พอนะคุณน้อง เขาไม่ให้พูดเรื่องตด เรื่องขี้นะ
เดือดร้อน
ข้อยบ่ได้อยู่ใน Facebook เนาะจะไปพอลออยู่หั่น
เอากับ Facebook กัน เฟซหม้องใดอีก
<laughs> เสร็จแล้ว
นำ YouTube ก็บ่
ใน YouTube บ่ได้อยู่ใน Facebook ใช่แล้ว YouTube เธออยู่ไหน
YouTube เป็นตัวน้อยๆหนึ่งตัว
อยู่ในเนี่ย
อืมบ่แม่น อืม
เอาออกซะ
เอาออกมาข้างนอก
คอมเมนต์มันกดตรงมันต้องกดหม้องใดจอย กดตรงไหน
แชทอันเด้แชทนะ
อ๋อแชทสดข้างล่างเอาซับพ่อแม่น
สาระไม่มีแฮะจะบ่รู้จะ
บ่ได้เบิ่งตัวนี้จักเที่ยเนาะ <laughs>
เห็นบ่เนี่ยทำไมจะกดไม่ได้นี่ก็มีหัวใจด้วยเหรอ
ตาตาการตาลูกสาวชูวิทย์แจ้งข่าวเรื่องพ่อเสียชีวิต
เห็นบ่เนี่ยทำไมจะกดไม่ได้
วันที่ 29 มีนาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
มีหัวใจด้วยเหรอ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาประกาศว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็งและมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ 8 เดือน
อ๋อมันมีหัวใจให้ด้วยเมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะ เมื่อก่อนไลฟ์สดเขาบ่วิ่งสิเด้
พร้อมยุติภารกิจแฉต่างๆ
บ่
เพื่อรักษาตัว
อ๋อมันมีหัวใจให้ด้วยเมื่อก่อนมันไม่มีอย่างนี้นะ
ก่อนจะหายไปล่าสุด ตาตาการตากมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ภาพคู่กับพ่อชูวิทย์ลงสตอรี่ไอจีพร้อมระบุว่า
เมื่อก่อนไลฟ์สดเขาบ่วิ่งสิเด้ หัวใจให้ด้วยเมื่อก่อน
มีข่าวลือว่าพ่อเสียชีวิตแล้วขอย้ำนะคะ พ่อตายังไม่ตายนะคะ
ก่อนไลฟ์สด
ภาพดังกล่าวคาดว่าอยู่ที่ต่างประเทศ
พิมพ์เอง พิมพ์เอง บอกเจ้าของเอง สวัสดีจ้า
<laughs>
คนที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคือคนที่ผมบอกว่าใส่หมวกไอ้โม่งมาเขาชื่อเมธานีพุทธโสอายุ 44 ปีครับ มีสะพายกระเป๋ามาด้วยนะไอ้ตรงนี้คือบันไดชั้น 2 ของบ้าน นอนหายใจรวยรินเลย พยายามบอกกับเจ้าของบ้านว่าที่ผมบุกเข้ามาเนี่ยผมจะเอาพระมาคืน แต่เจ้าของบ้านถามอะไรไปเขาก็ตอบได้แบบครับครับตอบได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาบาดเจ็บหนักอยู่คุณผู้ชม เจ้าของบ้านโทรแจ้งตำรวจสภ.สัตหีบแล้วก็กู้ชีพเนี่ยมาให้การช่วยเหลือเบื้องต้นครับนี่ปฐมพยาบาลโอ้โหดูสีหน้าเขาดิสีหน้าเขาโอดโอยเลยอ่ะ
มีอะไรให้การอีกไหม ลิขสิทธิ์สิรับประทานดิฉัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 20,000 คน
เปิดเพลงฟังก็สิบ่ได้ติ
บ่ มันเสียงลิขสิทธิ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 20,000 คน
ตัดไป
เอ้ย โทรศัพท์แม่ยายพานนี่สวยจังเลย เบิ่งภาพบนมาความคนละซิวเลย
นั่น อันนั้นแหละติ
อันนี้ชีวิตจริง <laughs> No filter อันนี้จะฟิลเตอร์ อันนี้ชีวิตจริง No filter อันนี้จะฟิลเตอร์
โทรศัพท์ โทรศัพท์กี่ตัว
ข่อยนี่ของแท้ แลเป็นแหละ อ้าว นกกระยางขาวก็จังไปนั่งอยู่หั้น
เกดบ่ได้กินข้าว บ่กินข้าวเลยมื้อนี้
อยู่พี้ก็มีฮ่มเด้อล่ะ หม่องหั้นมันฮ้อนแหม อ้าวนกกระยางขาวก็จังไปนั่งอยู่หั้น
เกด ขัดผ้าเข่า ขัดผ้าเข่า
ขัดผ้าเข่า บ่กินข้าว
ขัดผ้าเข่า บ่กินผ้าเข่า
คือเป็นคนจังซั่นล่ะ คือสิปลูกหยังสิงามเนาะ คือสิบ่ปลูก สิปลูกแต่ข้าวได้บ่
อุ้ย มันเลทบ่ายโมง
เหรอ
ปะ
อุ้ย แดด
เออ แดดนะ
ไปเถอะปะ
คนพาไปน่ะ มันไปไสนั่น มันไปยิงปลาอยู่แก่ใดล่ะบุ
มอไซค์ปะ มอไซค์ออกมาปะ
มอไซค์ออกมาน่ะ พอมันเอาไป มันไปยิงปลาอยู่
มอไซค์กันอะไรปะ
มันฮ้อน เคียเจ้าไปฮ้อนก็พอแฮง
มา ปะ ไป พาไปเลย
ไปยาย
บ่มัน
ไป
ไป ไปสองคนเขาจะไปตีหัวเฮาติ
โอ้ย บอกเนี่ยหน่อยมัน บอกนั่นมันไปแล้ว เด็กน้อยมันนั้นไปแล้ว
มันบ่มีบักแออยู่หั่นน่ะ
มันจะตีหยังว่าแต่แก่ส่งใส่มัน
ไทย ไทยบ้านนี้หมดแล้วครับฮะ
แต่แก่ส่งใส่มันไม่ตีนถีบ โอ้ แล้วมันบ่กล้าตีหรอก ตีนถีบมันดีกว่า
แดดฮ้อนปานบ่มัน
ก็สิบ่ละลายคือไอติมติ หน้าตะแหลกก็เตาอยู่
จังกันกินเหล้าใส่แดดฟ้อน นี่ หน้าฮ้านเออ
ไป ไปมาหับนำแน่เด้อ นอนถ่าอยู่ห้องขาม
ไป บ่ชวนเขาอีตู่เบิ่ง
นี่เขาคุยกับอีตู่อยู่นี่ล่ะ
ว่าเขาเปิดร้านได้ละมื้อนี้
จะเห็นหมอลำบอยแล้วอันไปเบิ่งธาตุบ่แถวๆใดวะ
เห็นไปเฮ็ดอันนั้น
เป็นธาตุโมเดิร์น
ทรงโมเดิร์น
แล้ว อยู่ในวัดในว่า
<laughs> ทรงโมเดิร์น
เขาก็เฮ็ดไปอยู่ซุ่มบ่แม่นสิทางอัน
เดี๋ยวคุณนั่นไปหอดห้าหน้าห้าแล้วป้าไปสองเข้าไปที่
สระแก้วพุ่นบ่แม่น
มันบอกว่าไปฮอดไป
เลย
โทรถามมันเลย โอ้ไปกระโดดมันก็ฮอดแล้วเนาะขี่รถปิกอัพนะเฮาขี่มอไซค์ไป
ขี่มอไซค์ไปฮอดก็เมื่อยแล้ว
เหงา
โอ้ยข่อยขับรถเองมารถน่ะข่อยสิพาไปข่อยอยากไปอ่ะ
แต่ว่ามันก็คอนกรีต แต่ว่าทางบ้านเขามันบ่แม่นคอนกรีต คอนกรีต
โอ้ตะกี้ทางไป ป่าขี้เขาเด้น่ะก็ขี่ไปหมด ขี่พูนฮอดสระแก้ว
ฮอดไปฮอดเป็นคอนกรีตหมดแล้วเนาะเว้ย มีแต่แต่เที่ยงไป
ไปอีกละ
แหน่
มันเล่นไป หมอลำเล่นไป เจ้าคือมาจอดเอาทุกข่อยแน่เห็นว่ามีรถขากลับมาวันตะปูบึง คนหนึ่งก็จอดอยู่ อันผู้ลังคนว่าคือหาโมงแรงป่ะนะ เออคันด้านนั่นล่ะเดี๋ยวทุกข่อยจะไปเอารถมาหับเด้อ
ถามมันดูมันสิมาหา
สิเอาฮอดตะไบตะแดดฮ้อนปานนี้เนาะ
อื้อแดดนี่
มันยืมมันข่อยตั้งแต่ เท่าไหร่วะเป็นพ่อข่อย
จักบาท
300 2521มันว่าอีก2-3 มื้ออันนี้2-3 ปีเลย
ก็บ่หักตอนมันมาเฮ็ดเรือน
มันคิดดูอีก
โอ๊ย
คิดได้มันสิบ่ให้
สมอง
เขาแล้ว2-3 วันเด้อพี่ขอบคุณครับ อันนี้2-3 ปีเลย
ก็บ่หักตอนมันมาเฮ็ดเรือน
แต่มันก็คิดไหม
ข่อย
อะไรบ่อีกแล้วอีกแล้ว
นี่ก็ดีเลดีตายมันสิ
ไปถอดดอกพี่มันไปไหมเนี่ยพี่ไป
จั่งได้เอาหยังมาเสียบ สำหรับเรื่องนี้ก็ขอบคุณพระคุณมากนะคะที่มารับชม ดิฉันก็สิขอลาอำลาพาจากสิเตะ เคี่ยวก่อน
เบิ่งหมอลำ
เร็วมาลำ อุ้ยเหี้ยมึงก็ตกใจ ตกใจเจ้าของ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หน้าดำเลยนะ เขาปิดตรงไหน